วันนี้พล่ากุ้งนะคะ มื้อเที่ยงมื้อนี้กับพล่ากุ้งนะคะ โอ้มือก็สั่นเนาะค่ะเพราะว่าหิวเนาะ มีกุ้งนะคะพี่ตู่ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วมีพริกขี้หนูมีมะนาว มี หัวหอมแดงนะคะแล้วก็ ผักชีใบผักแพรว แล้วก็ต้นหอมแล้วก็ นี่ค่ะ ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดของบ้านเราเองใบมะกรูดกับตะไคร้ของบ้านเราเองนะคะ ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งรอน้ำให้เดือดนะคะ เราก็จะเอากุ้งไปลวกณเวลานี้ก็คือต้องลวกให้สุกนะคะจริงๆแล้วพล่ากุ้งนะคะ ลวกแป๊บหนึ่งค่ะสุกๆดิบๆมันจะนิ่มๆอร่อยหนึบๆนะคะแต่เวลานี้เราต้อง เลือกให้สุกๆเสียก่อนเนาะจ้ะเนาะ ค่ะเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวพี่ตู่ลวกกุ้งเนาะ ค่ะน้ำก็เดือดแล้วนะคะใส่กุ้งลงไปลวกนะคะ ค่ะนะคะ แล้วรอให้กุ้งเขาตัวสีแดงเนาะเราก็เอากุ้งขึ้นเลยเนาะ จ้ะเป็นคนที่ขี้ลืมมากเนาะลืมเอา อะไรนะคะมาคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวรอให้กุ้งสุกแป๊บหนึ่งเนาะ ค่ะโอเคค่ะ ค่ะเดี๋ยวกุ้งนะคะรอให้เขาสุกนะคะ ที่จริงเท่าจริงๆแล้วปกติเราก็เท่านี้เราก็ น่าจะพอนะคะเท่านี้กำลังหวานเลยเนาะเดี๋ยวให้สุกสักนิดนึงเนาะค่ะเนาะ โอเคเท่านี้ค่ะ เนาะเอาตัวเท่านี้นะคะเดี๋ยวไปดูการพล่ากุ้งกันค่ะ จ้านี่ค่ะกุ้งสุกแล้วนะคะสีสวยเลยเชียวนะคะพี่ตู่ทำจานหนึ่งนะทานมื้อเที่ยงค่ะ เที่ยวเดียวนะคะการทำพล่ากุ้งนะคะจะให้อร่อยก็คือใส่ นี่เลยนะคะ หั่นบางๆนะคะจะอร่อยมาก ของอร่อยก็คือ ตะไคร้ ซอยบางๆนะคะแล้วก็ใบมะกรูดนี่ใบมะกรูดที่บ้านนะคะ3ใบนี้ก็พอแล้วใหญ่ๆนี่ค่ะเป็นตัวชูรสเลยนะคะกับไอเวลาพล่ากุ้งนะคะพริกขี้หนูพี่ตู่ก็ใช้พริกขี้หนูสวนอย่างดีนะคะ สำหรับเครื่องปรุงนะพี่ตู่ก็จะมี น้ำปลาดี1ช้อนโต๊ะ น้ำปลาดีเราใช้1ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ น้ำปลาดี ดีๆในที่นี้ก็คืออร่อย ไม่เค็มโด่งจนเกินไปนะคะ น้ำปลาหมักอย่างดีนะคะ1ช้อนโต๊ะก็พอแล้วค่ะ แล้วก็ น้ำตาลมะพร้าวอย่างดีค่ะพี่ตู่ใช้ครึ่งช้อนโต๊ะนะ เพราะว่านิดเดียวเองเนาะ ใส่ลงไปในนี้เลยเนาะ แล้วก็ ผงปรุงรสคือวันนี้นึกอยากจะกินก็ลุกขึ้นมาทำเลยค่ะก็เลยไม่ได้เตรียมตัว ผงปรุงรสก็แค่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หรือ1ช้อนชาแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะเดี๋ยวพี่ตู่จะหั่น ใบมะกรูดฝอยๆเลยนะคะการที่ให้มันฝอยๆนะคะก็คือ มีดคมๆซอยถี่ๆแค่นั้นเองค่ะนะ ทำไปเลยจ้ะ หิวหิวหิวแล้วนี่ พี่ตู่จะเวลาทำคลิปจะไม่ค่อยตัดต่อนะคะจะไอ้นี้ ต้องละเอียดกว่านี้นะคะต้องซอย บางๆกว่านี้นะแต่เผอิญว่า ชอบเคี้ยว ใบมะกรูดหนึบหนับหนึบหนับหนึบหนับเนาะ จะอร่อยเพราะใบมะกรูดนะคะเสร็จแล้วนะคะ พี่ตู่ก็จะหั่น หัวหอม คือจานนี้ก็คือเต็มไปด้วยสมุนไพรไทยเนาะ พล่ากุ้งนะกุ้งสดๆนะแล้วก็ ของเครื่องปรุงสดๆนะ จะทำให้อร่อยมากๆเลยแล้วเราไม่ต้องห่วงเรื่องไอ้ หัวหอมข่าตะไคร้นะเขาพอเราคนๆไปแล้วเขาก็ยุบนะ จ้ะ จะอร่อยเพราะพวกสมุนไพรนี่ค่ะจะหอม ถ้าต่างกับลาบก็คือใส่มะกรูดเนาะ มะกรูดกับตะไคร้นะ ลาบเขาจะไม่ใส่ตะไคร้นะ มะกรูดนะแต่พร่าเขาใส่มะกรูดเนาะ แต่ก่อนก็ไม่รู้หรอกค่ะทีนี้ทำกินไปนานๆก็เลยรู้ไม่ได้ไปเรียนที่ไหนหรอกค่ะ จากเกิดจากการอยากกินนี่ค่ะ ก็แสวงหาความรู้ร้านอร่อยอร่อยก็ไปหากินกัน แต่ช่วงนี้ก็ไปหาไม่ได้ อยู่กับบ้านกินของเราดีกว่าเนาะ พี่ตู่จะสังเกตว่าพักนี้ทำอาหารอย่างละจานละจานนะ เพราะมันกินไม่หมดค่ะแล้วก็จะอ้วน เดี๋ยวว่าจะทำพะแนงเนื้ออีกสักครั้งหนึ่งเนาะ แต่ตลาดเดี๋ยวนี้ก็นี่ค่ะใส่หัวหอมประมาณเท่านี้นะคะ หรือใครจะอยากใส่มากกว่านี้ก็ได้ค่ะแต่พี่ตู่ก็คงเอาพอสมควรนะ นี่ค่ะนะ เสร็จแล้วพี่ตู่ก็จะหั่นตะไคร้ เป็นสวนเลยค่ะไม่ต้องซื้อเลยค่ะ ตะไคร้ใส่ให้หมดเลยค่ะสี่หัว เพราะอร่อยที่ตะไคร้กับมะกรูดนะคะผ้า กินกับข้าวสวยร้อนๆข้าวหอมมะลิของไทยหุงใหม่ๆเนาะ อร่อยจังเลย ที่พี่ตู่ทำไปคุยไปนี่มันก็ทำให้เพลิดเพลินดีเนาะค่ะนี่จากนั้นพี่ตู่ก็จะมาหั่นพริกขี้หนูนะคะ เดี๋ยวพี่ตู่ขอถ่าย ไอ้นี้ก่อนนะคะถ่ายรูปไอ้นี้ก่อนนะคะ ถ่ายรูป สวยๆไว้ดูก่อนนะคะ หั่นพริกขี้หนูใส่ไปเลยจ้ะ พี่ตู่ก็จะใส่สักประมาณน่าจะ10 เม็ดได้เนาะ ค่ะเดี๋ยวเราลงมือคลุกกันเลยนะคะ พี่ตู่ก็จะใส่น้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นพี่ตู่ก็จะใช้มะนาว1ลูกนะคะ อุ้ยหอม นี่เลยค่ะลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะ กุ้งก็สดดีดี นี่ค่ะ พี่ตู่ลืมไปว่าพี่ตู่ใส่ น้ำตาลไปแล้วครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อุ้ยหอมหอมหอม ขอชิมนิดนึง ใส่มะนาวไปอีกครึ่งซีกเนาะ เพราะว่าเราจะกินกับผักเนาะ มันต้องยำนี้พวกยำนี้ต้องเข้มข้นนะคะเพราะว่าเรากินกับผัก กินผักในตัวของผ้านี่แหละค่ะ ผ้ากุ้งนี่แหละค่ะ บางคนเขาก็ใส่ น้ำพริกอะไรเนาะ น้ำพริกเผาแม่น้ำพริกเผานี่แหละค่ะนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็โรยด้วย ผักนะคะ อร่อยแล้วค่ะ พอดีพอดีค่ะทานเป็นกับแก้มก็ได้ถ้าอยากกินกับข้าวต้อง เพิ่มน้ำตาลเข้าไปเพิ่ม น้ำปลาเข้าไปนะคะ แต่นี่กินพอดีพอดีนะ นี่เราก็ซอยพวก ผักแพรวสะระแหน่ ผักชีเข้าไปอีกทีหนึ่งเนาะ ง่ายๆค่ะทำตามแล้วก็จะอร่อยนะคะ ส่วนใครชอบเผ็ดชอบหวานยังไงก็ไปเพิ่มเติมเอาเองนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะพล่ากุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวไปทานกันเลยค่ะกับข้าวสวยร้อนๆเที่ยงนี้นะคะ นี่ค่ะ เพิ่มค่ะเสร็จแล้วนะจ๊ะ พล่ากุ้งค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆเดี๋ยวไปตักข้าวสวยมาก่อนจะได้ครบเนาะ เสร็จแล้วค่ะมาทานด้วยกันเลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วเพียงไม่กี่นาทีนะคะแค่เราเตรียมกุ้งเตรียมเครื่องยำให้เรียบร้อยก็อร่อยแล้วค่ะเดี๋ยวไปทานด้วยกันเลยนะคะกับข้าวสวยร้อนๆมื้อนี้นะจ๊ะ กับ พล่ากุ้งนะคะ จานเดียวนะคะ อาหารจานเดียววันนี้เนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณคนติดตามให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้มาดามตู่นะคะ จะได้ทำคลิปออกมา ให้ชมได้เรื่อยๆ อาหาร อร่อยอร่อยที่มาดามตู่ถนัดนะ สิ่งที่ทำก็คือสิ่งที่ถนัดและทำมานานนะคะ แค่เปลี่ยนว่าเราชอบรสเข้มรสหวานรส พอดีอะไรเราก็ไปเพิ่มไปปรุงเองตามชอบนะคะ ขอบคุณค่ะ มาเดี๋ยวให้